ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างเกือบ100 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลศรีละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส.4 จ เนื้อที่ 2 ไร่กับอีก 25 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้ผมได้เคยนำเสนอมาแล้ว1ครั้งนะครับ ประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะขออนุญาตมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านทาง วิดีโอจากมุมสูงนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการเร่งขายนะครับลดราคา เหลือยกแปลงนะครับ 480,000 บาทนะครับทั้งหมด 2 ไร่กับอีก 25 ตารางวานะครับ อยู่ด้านท้ายหมู่บ้านนะครับ สามารถเข้าออกได้ 2 ช่องทาง แปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านลุงถ่อนนะครับหมู่ที่ 7 ตำบลศรีละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถนนสาธารณะที่เรามองเห็นนะครับจะเป็นถนนดินนะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่เกือบ100 เมตรนะครับ ลึกเข้าไป 35 เมตรนะครับ เดิมทีที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งราคาขายไว้ที่ 550,000 บาท ปัจจุบันเจ้าของที่ดินต้องการใช้เงินนะครับ จึงเร่งการขายโดยการปรับลดราคาเหลือ 480,000 บาทนะครับขายยกแปลง เป็นที่สูงนะครับ ที่ดินมีลักษณะสโลปลงมาบริเวณแปลงนานะครับที่อยู่ด้านท้าย ด้านหน้าที่เรามองเห็นจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ จะมีเสาไฟฟ้าอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 150 เมตรนะครับสามารถขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ท่านใดสนใจสามารถซื้อเก็บไว้นะครับให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์ได้นะครับ สำหรับราคาค่าเช่าในปัจจุบันนะครับปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้นะครับจะเช่ากันอยู่ที่ไร่ละประมาณ 1,500 บาทนะครับต่อไร่ต่อปี สามารถให้เช่าปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังได้นะครับหรือจะปลูกเป็นไม้ยืนต้นทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการใช้เงินนะครับ จึง ขายให้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมคลิปวิดีโอตัวเดิมซึ่งได้ถ่ายทำไว้เมื่อช่วงฤดูฝนนะครับ พาเข้ามายังบริเวณแปลงที่ดินนะครับ ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่อำเภอจักราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมา จะพาไปดูที่ดินนะครับสำหรับสร้างบ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ห่างจากตัวเมือง โคราชมาประมาณ 55 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับ มาประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของตำบลศรีละกอนะครับอำเภอจักราช เนื้อที่ 2 ไร่กับอีก 25 ตารางวานะครับ เอกสารเป็นนส4จนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ หน้ากว้างติดถนนในหมู่บ้านนะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ หน้ากว้างเกือบ100 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ หน้ากว้าง เกือบ100 เมตรนะครับ ลึกเข้ามาประมาณ 35 เมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากอบต.ศรีละกอมาประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลจักราชนะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนจักราชวิทยานะครับ ห่างมาประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนดำที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้ามาตามถนนลูกรังนะครับ อีกประมาณ 200 เมตรนะครับ จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าเข้ามาประมาณ 150 เมตรนะครับ เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายจะอยู่ห่างจาก แปลงที่ดินของเรามาประมาณ 150 เมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้ สอบเขตรังวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีเสาคอนกรีตปักไว้ทั้ง 4 จุดเลยนะครับ เพิ่งจะสอบเขตนะครับ รังวัดเรียบร้อยนะครับ ถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ จะเป็นถนนลูกรังเส้นนี้นะครับ ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ แปลงนี้ สามารถมา สร้างบ้านนะครับทำสวนได้เลยนะครับ แปลงนี้ อยู่ใกล้ๆกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านลุงถ่อนหมู่ที่ 7 นะครับ ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินตามถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ เพื่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น เลือกสวนนะครับไร่นาจะอยู่ด้าน ท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ข้างหน้าจะเป็นสวนมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ จะมีโรงเรียนนะครับโรงเรียนประจำตำบล อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเรานะครับห่างไปประมาณ300 เมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะกว้างประมาณ5 เมตรนะครับ ส่วนด้านท้ายอีกด้านหนึ่งนะครับแต่เดิมจะเป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับปัจจุบัน ไม่มีการสัญจรนะครับถนนด้านท้ายแปลงที่ดินก็จะ ไม่มีรูปลักษณะของถนนให้เห็นนะครับ จะมีเพียงถนนด้านหน้านะครับคือบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้เข้าออกได้2ช่องทางนะครับจะเข้าทางบริเวณ บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับจะมีบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะไปยังโรงเรียน บ้านลุงถ่อนนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ300 เมตรนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับเป็นเสาคอนกรีตที่เพิ่งมีการมาสอบเขตสอบแนวเขตที่ดินนะครับ จะมีหลักโฉนดอยู่ติดกับเสาปูนเลยนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านสวนนะครับปลูกต้นไม้นะครับทำเป็นสวนได้นะครับสร้างบ้านได้ เลี้ยงสัตว์ได้นะครับแปลงนี้หน้ากว้างมากนะครับ หน้ากว้างเกือบ100 เมตรนะครับลึกเข้ามา35 เมตรนะครับที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ยาวไป ด้านโน้นเลยนะครับที่รถเราจอดอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชเข้ามาประมาณ55 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับ มาประมาณ16 กิโลเมตรนะครับผ่านตัวที่ว่าการอำเภอจักราชเข้ามา16 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะ มีที่ดินนะครับไว้สร้างบ้านสวนนะครับบรรยากาศเงียบสงบนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะ สร้างบ้านสวนนะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 550,000 บาท ต่อรองราคาได้อีกนะครับ สามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของที่ดินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู แนวหลักโฉนดที่ดินนะครับ นี่นะครับเป็นแนว ที่ดินด้านท้ายนะครับ ที่ดินบริเวณนี้จะเป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับตาม แผนที่นะครับในโฉนดนะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ไม่มีการสัญจรนะครับ ก็ จะกันเป็นทางสาธารณะไว้แค่นั้นเองนะครับ ถนนสาธารณะจะอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับส่วนด้านท้ายก็จะเป็นเพียงแนวถนนสาธารณะเดิมนะครับ ที่ดินจะมีลักษณะนะครับสลบลงมานะครับสลบลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นแปลงนาของชาวบ้านนะครับ เป็นที่สวนนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับที่ดินจะสลบลงมาอย่างแปลงนา อาจจะสังเกตได้ว่า บริเวณนี้นะครับจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับเนื่องจากว่ามีไร่มันสำปะหลังปลูกอยู่ทั้งสองด้านของแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ ชาวบ้านก็จะปลูก ข้าวหอมมะลินะครับ นี่นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ยาวตามถนนนะครับประมาณเกือบ100 เมตรเลยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่2 ไร่กับอีก25 ตารางวา อยู่ที่ตำบลศรีละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริเวณติดกับแปลงที่ดินของเราด้านท้ายนะครับจะเป็น ทุ่งนานะครับเป็นนาข้าวหอมมะลินะครับเป็นข้าวนาปีนะครับ สามารถขุดสระเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ทำการเกษตรได้นะครับ ไฟฟ้าประปานะครับดึงเข้ามาประมาณ200 เมตรนะครับ เข้าออกได้2ช่องทางนะครับจะเข้าทางบริเวณตรงกลางของ หมู่บ้านนะครับที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับหรือจะเข้ามาทาง บ้านของผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ นี่นะครับ เสาหลัก เขตแปลงที่ดินของเรานะครับอีกเสาหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้นะครับหรือจะเดินทางมาดูแปลงที่ดินด้วยตนเองก็ได้นะครับ จะมีพิกัดอยู่ด้านท้ายประกาศนะครับสามารถ กดเช็คพิกัดได้นะครับ ถนนดำจะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 500 เมตรนะครับ สำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับถนนมีความกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาดูแปลงที่ดินนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามนะครับขอพิกัดนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ